แอคชั่นเต่ปอดพี่ป๊อกเต่ปอยพี่แล้วนะฮึ่มพี่เขาสองเขาสองแอคชั่นละห้าสี่สามสองหลายหลายรอบละเหรอใส่แมสก่อนใส่แมสใส่แมสแล้วที่ขายไม่ได้คือแอลกอฮอล์ครับพี่ป๊อกโอ้มามาครับมาครับพี่ป๊อกฉีดยังฉีดแล้วครับผมกี่เข็มครับสองเข็มแล้วสองเข็มงั้นก็แปลว่าเราก็ไปหลั่นล้ากันในจันทบุรีได้แล้วได้เลยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ เนินนางพญาเนินนางพญาครับผมที่น kind of ี <ients> oh, the <atin ya> ่ม <pause polls> ีท hmm. <that> ี <koń> ่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเยอะมากในจันทบุรีใช่ทะเลภูเขาน้ําตกหลายสิ่งหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างวันนี้รบกวนพี่ป๊อกพาผมไปเที่ยวหน่อยได้ไหมได้เลยเพราะผมไม่ได้เที่ยวนานมากครับผมตั้งแต่ก่อนโควิดไม่เคยเจอทะเลพอมาเจอโควิดยิ่งไม่ได้เจอใหญ่เลยเลยนี่แหละไปได้เลยแต่วันนี้พี่พร้อมไหมพร้อมถ้าพี่พร้อมไม่หาทางนู้น เฮ้ยทำไรเนี่ยไม่มีใครเห็นเฮ้ยไม่๊อปเฮ้ยจะดีเหรออยู่เฉยๆพี่ป๊อปอะไรไม่เจ็บไม่เจ็บไปเถอไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเราเริ่มทริปนี้กันตั้งแต่เช้าณจุดชมวิวเนินนางพญาถนนเฉลิมบูรพาชรทิศซึ่งเป็นถนนเรียบทะเลจันทบุรีที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและไฮไลท์ของที่นี่คือจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุด ไปครับลุยกันต่อครับพี่ต้นครับผมนัดนะพร้อมนะเออนัดตุ้ยกับพี่ป๊อกไว้ที่โบสถ์ที่จันทบุรีก็โบสถ์มีไม่กี่ที่หรอกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แน่มาโบสถ์เยอะนะเว้ยจันน่ะเหรอเฮ้ยผมเที่ยวมาเยอะนะมึงชวนนะผมเที่ยวมาเยอะนะมึงชวนนะเว้ยเหรอมันมีหลายที่เหรอใช่มันมีโบสถ์ไทยโบสถ์ฝรั่งโบสถ์อะไรเยอะแยะไปหมดนะเว้ยเดี๋ยวขอคอนแทคหาโนแป๊บนึงโนดโนดดโน้ต นิว normal นิว normal ไปเจอคนอื่นเขาจะได้ไม่รังเกียจเราอ่ะมือมามือมือมือเฮ้ยมีโบสถ์หลายโบสถ์เหรอที่เนี่ยจริงมีทั้งโบสถ์คริสมีทั้งโบสถ์ไทยวัด เฮ้ยโหเจ๋อมากคือเป็นโบ์สีน้ำเงินคือพี่ไม่เคยเห็นโน้ตก็รู้ใช่ไหมเวลาเนี่ยพี่เนี่ยเวลามาเนี่ยพี่ต้องธรรมะธรรมโอยไงพี่เป็นพุทธศาสนิกชนแล้วโน้ตพาพี่มาบเนียถูเจ๋งมากเลยลูกนี่ตั้งแต่เลิกไหว้จอมปลวกพี่ก็มีอะไรดีๆขึ้นเลยไม่เคยไหว้จอมปลวกแต่จะบอกว่าคือผมเห็นแต่ละล็อกแต่ละล็อกอันนี้เป็นกระเบื้องเซรามิก เดินเพื่อดูสวยๆข้างบนไปเลไปไปอย่างนี้มันเป็นจันทบุรีมันเป็นริมทะเลแล้วมันมีมันมีไอทะเลเข้ามาอ๋ออันนี้ที่เราหันมาคือทิปนี้ยชมใช่เนี่ยมันเป็นทะเลเพราะไอทะเลเข้ามาเนี่ยมันมีความเค็มใช่ป่ะมันก็เสื่อมถอยแล้วก็ชํารุดเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาทําให้มันเป็นเซรามิกนี่แหละแล้วดูดิเจ๋งปมล่ะ ศิลปะไทยผ่องเฉ่ผ่องใสรู้สึกดีมากเลยอะ่ะคือเวลาเราไปต่างจังหวัดอ่ะแล้วเราได้แบ<ม>สักการะสิ่งสกิ์ประจาท้องถิ่นนั้นๆอ,อ่ะมันทาให้เรามีความสุขกว่ายังไม่เจอพี่ป๊อกกับพี่ตุ้ยเลยคือนัดไว้ที่โบสถ์แต่ผมว่าไม่ใช่โบสถ์เนี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปอีกสักโบสถ์หนึ่งที่อันเนี้ยเดีนยว <ะ S 1> อะไรตอนแรกแกบอกว่านัดไว้ที่โบสถ์นี่คือจะเจอป๊อกไม่ใช่ที่นี่เหรอแกบอกว่าเป็นโบสถ์คทอลิกอ่ะอันนี้ดูเป็นพุทธอ่ะผมว่าแคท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 โริกไรวะโบสถ์คทอลิกโน้ เฮ้ยครับคุณป้าครับตอนนี้นะฮะฮะความหยุดวะคุณป้าเอาอยัาง,งไปตกใจไหมล่ะตรงนี้ใช่ไหมได้แต่ใช่แหละพี่ครับจอดได้เลยครับจอดได้เลยจ้าเอ้าไปถึงยังถ,ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนี่เหรอที่นัดไว้เหรอพี่ใช่ใช่อันนี้โบดเนี่ใช่มาโบสถ์คาทอลิกครับอ๋อโอ้ใหญ่เลยนะพี่นะใช่โบสถ์ใหญ่มากเลยอ๋อเพื่อนเราอีกสองคนน่าจะมาถึงแล้วต่อเลยครับ ครับผมไปยูครับใช่สิเดียวเรียกขนาดนี้แล้วเี๋เรียกพี่ต้นสวัสดีครับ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 สวัสดอมาเมื่อกี้ผมโบดลงมาก่อนแล้วกลัวไม่ไข่ไงต้องมีขี้เกียจแบบนี้แบบนี้ก่อนหน้าี่เนี่ยโบดแคทอลิกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจันทบุรีลองเที่ยวดู จะกินข้าวก่อนได้เลยแล้วแล้วก็มาถึงครับร้านแม่อีทแม่อีทสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครัวไม่ครัวก่อนนะว่าอีทเดี่ยวพันหรือเปล่านะนี่ไงก็เดี๋ยวพอเพลงขึ้นแม่แม่เต้นเลยนะแต่ดังแต่ดัคนละอีทไม่มีใครห้ามเลยวันนี้มาฝากท้องกับแม่อีทเลยดีกว่ากุ้งก๋วยเตี๋ยวหลากหลากชนิดข้าวก็มี อุดมไปด้วยอาหารทะเลกั้งกุ้งปูอ๋อฮูบอกเลยครับแล้วมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยป้บอกบอกเลยน่ากินมากน่ากินมากบะหมี่แห้งปูกับกุ้งบอกเลยว่าเน้นเน้นเดี๋ยวแม่ผมขอให้กล้องเขาดูหน่อยนี่นี่นี่โดดโดดน่ากินมากกินน่ากินมากมะนาวครับครับที่สั่งเสร็จแล้วออกมาผมจะไปสั่งโอเคอ่ะพี่ป๊อกสั่งยังได้ผมนี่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 นอกจากมีทะเลนะครับ หมูยังมีหมูแดงด้วยหมูแดงอร่อยเดี๋ยวทำมูจัดมาแม่จัดมาพี่ต้นพี่นอตเข้ามาสั่งเลยมาสั่งมาสั่กแม่เลยแต่เดีก็มีแบบต้มยำรสจัดมากเลยนะนี่ผมจะดูว่าจัิงกันจริงอ่ะในเมื่อแม่ให้มานามาก็ต้องนิดนึงนิดนึงนิดนึงพี่เชิญก่อนชิมก่อนแม่สั่งไปแล้วเลใช่แล้วพี่เชิญก่อนเลยนี่เฮ้ยเบาเบาุเบาุ้ยบาุ้ยเขาไม่ได้พิถเหรอ เออสงยัง่ายังเออยุ่ยังสุยังกูแล้วแล้วแต่เขาปากอยู่แล้วใส่อะไรบ้างใส่พริกน้ำตาลน้ำปลาน้ำส้มโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวฮะจะได้กินไหมยม่ไมผมอันนี้ยที่ดูหมูแดงที่ดูหมูดงไม่เยวผมไม่ดูอย่างเดียวที่ดูหมูแดงคุณทาไปเลยที่ดูแดงได้แล้วเพื่อนเดูบนหมูแดงผมรีบมากปุงไม่ต้องเยอะนะพี่นรสของแม่ได้ดีมากเลยนะบอกเลยว่า อันนี้บะหมี่แห้งนี่แบบกลมๆนวลๆด้วยกลิ่นมะนาวนปูนี่แบบเป็นชิ้นอ่ะชิ้นแบบเท่าหัวแม่โป้งอ่ะเนี่ยหมย่างของผมนี่ก็แบบจัดจ้านมาเลยนะจัดแจานอิ่มอมคาวแล้วเราต้องตบน้ํให้ลื่นคอหน่อยเพราะน้อแดดแรงหน้าดูวันนี้ใช่ครับนี่เลยแม่ผมเองมาเปิดร้านอยู่ที่นี่อ้าวัสดีครับแม่ครับวันดีครับแม่น้อยเลยครับเลยครับชื่อแม่ผมแม่ของแม่น้อยแ่คนละน้อยน้อน้อยอันนี้แม่น้อยฮะกันทบุรี แม่ข้าขายน้ำเป็นผู้หญิงขายน้ำขายน้ำเรี่ยวน้ำอะไรแม่น้ำอะไรโอายแน้ำอย่างะไ่น้ำกระชายชายฮะแต่ถ้าแฮนซัมแบบผมกะหญิงเอาขอหน้ำกระหญิงก็มาขอเอานมเย็นนมนมสีชมพูหน่อยครับโอ้โหนมชมพูนี่น้ำแมนแมนแบบผมโอ้โหน่ารักมากเลยขออนุญาตครับขออนุญาตนะฮะอือหึ หวานเหมือนคนชงเลยนี่ครับนี่นครับอยย่บาเปิดแมสเปิดแมสนะครับอ่านี่ผมพาที่มาร้านขายน้ำนะอ้าวงั้นเดี๋ยววัานี้เดี๋ยวผมพาไปกินขนมกินคาวไม่กินหวานสดานไร่ถูกต้องครับนนขนมขนมคุยลิงอะไรนะขนมขนมอะไรนะแม่ <c oughs> นั่นแหละที่เขะพูดนั่นแหละลุยลิงมวยลิงมวยลิงนี่แหละ ทักได้เกินแม่ทักว่าไหนป๊อกนี่ไงร้านขนมที่ผมบอกไงแม่แม่แม่สวัสดีครับครับแม่สวัสดีครับแม่ล้วนเหรอแม่ล้วนแม่ล้วนแม่ล้วนเยาวราชนะไหนขนมอะไรอะไรมาลิงลิงอะไรก็นี่ขนมจีบอ่ะเฮ้ยนี่นี่มันอยู่ตรงนี้อันไหนมันอยู่ตรงนี้เหรอใช่เดี๋ยวก่อนแม่ขนม อืมลิงอ่ะมามาอะไรนะแม่จูลิงจูลิงขนมจูลิงแหมน่ารักเชียวขนมเจียวลิงโอ้ยไม่ต้องพูดทำมาจากอะไรแม่เป็นแป้งผสมชัญนเยพืชคชะชื่อน่ารักมากเลยทำไมมันถึงชื่อจูลิงจูลิงมันเหมือนจริงเอออืมอร่อยอ่ะบนึบๆกินกะทิใช่ใช่กินมะพร้าวขนมเปี๊ยะไข่ยักษ์ ครับผมเต็มฟองเต็มลูกนี้เลยแล้วคุณแม่ก็ทําแป้งเองโมทุกวันเนี่มันกินมันใจปากเป็นไงอธิบายไม่ดูอ่ะอยากให้ทุกคนมาชิมแล้วจะรู้ว่าแบบเดี๋ยวจะบอกผมอวยผมโม้อะไรเงี้ยเนาะอันนี้อร่อยจริงวันนี้เราก็กินอิ่มมาแล้วเที่ยวกันมาแล้วอ่ะเรามาดูผลิตภัณฑ์ชุมชนกันบ้าง กาได้นําตัวหน่อยครับสวัสดีครับป้าครับสวัสดีครับป้าชื่ออะไรนะครับป้าชื่อมลิเคตคุณค่ะป้ามลิครับผมวันนี่เป็นเป็นเจ้าของผมผิดพันเสือผิดพันเสือของหมู่บ้านเสนิย์งามและเป็นที่จํไหนเสือของชาวบ้านด้วยเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์รวมครับที่เขาเรียกกันว่าเสือจันทบูรใช่ไหมครับนี่เลยค่ะของแท้แน่นอนต่างแต่สมัยโบราณ แต่ละแบบแต่ละทรงนี่ก็ทันสมัยนะผมไปเห็นตามโรงแรมดีๆเขาก็ใช้แบบนี้ันนะก็คือจริงๆเหมือนถ้าโรงแรมย่านจันทบุรีเนี่ยถ้าจะต้องการเสื้อผลิตภัณฑ์แบบนี้ต้องมาสั่งที่ที่นี่ว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งของจังหวัดจันทร์มาถูกที่แล้วสวยที่สุดแล้วก็แพงที่สุดในจันทร์ถึงได้จีไอเรียบร้อยอ่ะรู้ราคาหมดแล้วอยากเห็นวิธีทำมากเลยเสื้อเสื้อผืนละสองพันสามพันกว่าบาทอยากเห็นมากไปไป รีบมาเชื่อเลยเ้ยียี้ยนอัดอกครับไปไปแล้วไปแล้วพี่อกพาพวกผมมาเที่ยวที่ไหนครับเนี่ยนี่ที่นี่เรียกว่าหมู่บ้านไร้แผ่นดินแต่ชาวที่ดูก็ไม่มีแผ่นดินจริงๆนะจริงจริี่มีแต่น้ำนั่งเรือมาจนผมปวดหัวไปหมดแล้วตอานนี้ครับใช่ไม่มีถนนมาที่นี่ได้อ๋อไม่มีถนนมาไม่มีลี่เลยต้องเดินทางทางเรือเท่านั้นครับ เปลี่ยนจากวิถีชีวิตการเป็นชาวประมงจากเดิมเป็นชาวประมงชาวประมงร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะตอนนี้มีโฮมสเตย์เป็นแหล่งที่เที่ยวพักผ่อนดูเหีียวดูเหวียวดูนู่นคุเห็นฝูงเหีียวไหมถ้าเป็นฟอร์มชี้เหีียวต้องพาไปนะเฮ้ยไปนี่ต้องไปต้องไปต้องไปไปดูไปดูเหีียวด้วยเหรอใช่ พี่ป๊อกก็เลยเขาพูดแล้วเขาพูดจริงอ่ะพาไปจริงเป็นฝูงเป็นฝูงเกี่ยวทั้งกาตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ป๊อกทะเลดาวโฮมสเตย์นะนี่ไงเรื่อเพื่อทั้งที่นอนที่ที่พักที่พักและอาหารที่อยู่ตรงนั้นใช่ครับฟูจริงใะ้ฟูจริงฟูจริงนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะบอกเลยว่าดีมากโฮมสเตย์ที่นี่แตกต่างโฮมสเตย์ที่อื่นครับที่นี่สะดวกสบายใช่ครับสะอาดด้วยนะและอาหารล่ะอาหารหอยนางรมอันนี้ตัวดี ต,ตัวดีดนะครับตัวดีดเพื่อนพวกเราสี่คนครับขออนุญาตถอดแมสก์นะครับเปิดแมสก์นะครับเปิดแมสก์ผมพยายามไม่พูดคิวเลยนะครับเก็บแรงไว้เคี้ยวครับผมฝักเพจ Facebook รายการลองเที่ยวดูครับผมติดตามทั้ง Facebook เลยแล้วก็ YouTube เลยครับถ้าติดตามดีจะ มีรางวัลแจกให้ครับผมเนอะเนอะดิเนอะเนอะนะผมอยากรู้ว่าผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนให้พวกเราได้มานั่งอยู่ตรงนี้ได้เที่ยวันทั้งวันในจังหวัดจันทบุรีต้องขอขอบคุณนะฮะ,ะทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุนการเดินทาง<ม>ทุกทิปครับครับผมยอดเลยรออะไรครับปุ๊บมือเยผมเคยคิดว่าการเดินทางออกไปท่องเที่ยวมันก็เหมือนกันทุกๆที่ แต่มันไม่จริงเลยครับแต่รัศฐานที่มันก็จะมีไฮไลท์และอันซีนที่แตกต่างกันไปการได้กลับมาสัมผัสบรรยากาศจริงๆมันสุดยอดมากเลย2วันหนึ่งคืนนี้กับเพื่อนๆผมคงทําให้พวกเราได้รู้จักจันทบุรีได้มากขึ้นจังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวครบมากไม่ว่าจะเป็นทะเลน้ำตกป่าเขา ที่เขียนตจีและยังมีย่านชุมชนเก่าให้เราได้ลองเที่ยวกันอย่างจุใจครับบอกเลยว่าที่นี่เป็นเหมือนจุดเท็กอินในประเทศไทยที่ต้องมาสักครั้งครับ